พาเพื่อนๆมาดูปราสาทกรุยแยนะคะ เป็นปราสาทเก่าแก่ของหมู่บ้านที่นี่นะคะ ชื่อว่ากรุยแย
Como é que chama isso?
นี่คือวิวรอบๆปราสาทนะคะ สวยมาก นี่อยู่ข้างบนเขาเลยนะคะ ปราสาทอันนี้อยู่บนเขา วิวสวยมากๆเลยค่ะ
Ce sera pas dans les souvenirs, hein. On va pas dire et moi j'étais où?
พาเพื่อนๆมาดูปราสาทกรุยแยนะคะ เป็นปราสาทเก่าแก่ของหมู่บ้านที่นี่นะคะ ชื่อว่ากรุยแย